สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ วันนี้ก็ได้ออกมาเดินออกกำลังกายค่ะ โดยการเดินจากบ้านมาที่ตลาดหน้าบ้านค่ะ ก็ได้ภาพบรรยากาศวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลงให้ดูในเช้าวันที่หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยค่ะ ตลาดบ้านกูดจะคล้ายๆกับ ตลาดตอนกลางคืน หรือตลาดงานวัดนะคะ ก็จะมีบรรยากาศแบบที่เห็นอยู่เลยค่ะ ที่จริงเพลงที่ตลาดเขาเปิดได้โจ๊ะมากเลยค่ะ แต่ว่าลงไม่ได้ค่ะ ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องใช้เพลงนี้แทนเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูบรรยากาศไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจุดพลุกันค่ะ ดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ แต่ก็ต้องลบเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูบรรยากาศเย็นๆนิดๆนะคะ มีความสุขค่ะ ได้แค่เดินดู ไม่ต้องซื้อก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่ากู๊ดก็ได้ของรับประทานมาค่ะ อย่างที่พี่ๆเพื่อนๆบางคนทราบนะคะว่ากู๊ดชอบรับประทานแมลงทอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านแมลงทอดกันเลยค่ะ ว่าวันนี้กู๊ดได้แมลงทอดมา สองร้อยบาทค่ะ ตามมาดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะถึงร้านแมลงทอด เราก็จะผ่านร้านดอกไม้และร้านของใช้กระจุกกระจิก แล้วก็ร้านอาหารการกินทั่วๆไปค่ะ อันนี้ก็เป็น <laughs> ออนทานไม่ได้นะคะ อันนี้รับประทานไม่ได้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลหมากรากไม้ค่ะ ในตลาดแถวบ้านกุ้นเองค่ะ วันนี้ร้านหายไปเยอะค่ะ เพราะว่าเขาหยุดกันนะคะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ บางร้านก็จะหยุดไปค่ะ แล้วก็จะมาหลังปีใหม่เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเดินชมไปก่อนนะคะ ใกล้จะถึงร้านอาหารของโปรดของกูแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกย่างค่ะ อันนี้ร้านผลไม้นะคะ และนี่ก็เป็น ร้านลูกชิ้นปิ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านส้มตำนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านหมูย่างอีกร้านนึงค่ะ มาแล้วค่ะ ร้านนี้นี่เอง ร้านโปรดของกู๊ดค่ะ วันนี้แม่ค้าแถมให้หนึ่งช้อนด้วยค่ะ กูซื้อไปวันนี้สองร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นร้านเบอร์เกอร์จิ๋วนะคะ จะมีทั้งหมูไก่ ปลา นะคะ แล้วก็บาร์บีคิวด้วยค่ะ แล้วก็มีหอมทอดด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศไฟที่บ้านกู๊ดค่ะ ดูแต่ไฟนะคะ ไม่ต้องดูนางแบบค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ ในวันสิ้นปีแล้วก็ทำสิ่งดีๆข้ามปีกันไปเลยค่ะ แล้วก็พบสิ่งดีๆในวันพรุ่งนี้วันปีใหม่นะคะ ใครทำบุญตักบาตรก็ขอให้อธิษฐานและขอให้ได้สมดังที่ปรารถนาไว้นะคะ ส่วนกุ๊ดนะคะ เวลาทำบุญไม่ขออะไรละค่ะ ไม่เคยขออะไรเลยค่ะ เพราะว่าไม่ทราบว่าจะขออะไรเหมือนกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างบางครั้งขอให้สุขภาพดีค่ะ เพราะว่าเวลาใส่บาตรก็ไม่เคยสวดอะไรเป็นเลยค่ะ <laughs> อรหังสัมมาอย่างเดียวค่ะ ไม่ก็นะโมค่ะ พี่เพื่อนๆชมไฟไปก่อนนะคะ เพลินๆค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆและผู้มีอุปการะคุณนะคะ ที่สนับสนุนช่อง Good Luck Seven Channel มาโดยตลอดค่ะ ตั้งแต่วันที่มี หนึ่งซับเลยค่ะ ผู้ติดตามคนแรกของกู๊ดก็ยังจำอยู่ในใจค่ะว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เริ่มทำช่องค่ะ เริ่มทำตั้งแต่เมื่อมีผู้ติดตาม สองร้อยหกสิบเจ็ด คนค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ ประสบผลสำเร็จตั้งแต่เริ่มทำนะคะ ใช้เวลา สาม เดือนค่ะ ก็ครบกฎเกณฑ์ของพี่ยูค่ะ และช่วงนี้ก็เป็นการช่วง เอ่อ รอพินค่ะ ได้ครบ สิบ เหรียญแล้วค่ะ กำลังรอพินอยู่ เมื่อกี้นี้เปิด Gmail ดูก็ดีใจขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะเขาบอกว่าเขาได้ส่งพินมาให้กู๊ดแล้วตอนเช้าค่ะ ก็อีกไม่น่าจะเกิน สอง วันก็น่าจะได้รับนะคะ ถ้าได้รับแล้วกู๊ดจะเอามาอวดเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย